พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 สุขศึกษาและพลศึกษา
การสื่อสารเพื่อขอความช่วยเหลือ วิธีการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง คือการโทรศัพท์ ติดต่อขอความช่วยเหลือและแจ้งเหตุเมื่อเกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุร้ายควรปฏิบัติดังนี้ครับ
1. ตะโกนหรือร้องเสียงดังเพื่อให้ผู้อื่นได้ยินโดยใช้คำพูดที่กระชับเข้าใจง่าย 2. โบกมือหรือใช้ผ้าโบกขอความช่วยเหลือ หากไม่สามารถพูดได้ หรืออยู่ไกลจากที่จะขอความช่วยเหลือ 3. โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือที่หมายเลข 1669 หรือ 191 ซึ่งรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1669 หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจ 191 พื้นที่ต่างจังหวัดก็สามารถโทรได้ทั้ง 1669 หรือ 191 4. เขียนชื่อหรือหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ที่จะขอความช่วยเหลือไว้ใกล้ๆกับโทรศัพท์บ้าน หรือเก็บไว้ที่ตัว หรือบันทึกไว้ในโทรศัพท์เคลื่อนที่ เพื่อติดต่อขอความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือหมายเลขโทรศัพท์ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ